มาพบกับช่องมิวสิคมิวกระติกกันอีกแล้ว วันนี้น้องมิวสิกจะมาทำนมเย็นแต่ วันนี้จะใส่น้ำเขียว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกมีน้ำแข็ง อย่างที่สองมีน้ำเขียวหรือน้ำแดงก็ได้นะคะ แล้วก็มีนม เรามาดูกันเลยว่าวิธีการทำอย่างไร นี่นะคะใส่นม ลงในน้ำเขียวนะคะ ใส่ตามที่ชอบเลยนะคะ เราจะเทหมดกล่องเลย ทุกคนใกล้เต็มแล้ว ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะใส่น้ำแข็งลงไปอีก แล้วก็คนก่อนนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำแข็งลงไป อันนี้มันมีฟองด้วยนะคะ ประมาณนี้คนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลง ไป นะ โอ้ โอ้ทุกคน มันร้อนทุกคนต้องหยิบน้ำแข็งใส่เข้าไป แล้วก็กลับคืนไปก่อน นี่ทุกคนเรามาลองชิมก่อนนะ ทุกคน อร่อยค่ะ คลิปนี้ก็อย่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องมิวสิกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย